นี่เป็นสปริงดัดท่อร้อยสายไฟนะครับ ขนาด4หุนนะครับ ในการ ดัดท่อร้อยสายไฟนะครับ ผมก็จะมีสาย อาจจะมีเชือก หรือว่าตัวนี้ผมเอาสายไฟนะครับ เพื่อที่จะทำตำแหน่ง เวลาเราดัด ในช่วงไกลๆนะครับ เราก็มาร์กตำแหน่งไว้ นะครับ ในการ ที่จะดัดก็ใช้เข่าดัดนะครับ ตรงที่กลางๆสปริงนะครับ ที่สปริงลงไปถึง นะครับ ดัดก็ประมาณนี้ แต่ว่าท่อตัวนี้นะครับ ที่ผมให้ดูเนี่ยท่อ มันไม่ได้มาตรฐานนะครับ เป็นท่อที่ ค่อนข้างบางนะครับ ในการใช้สปริงดัด คือไม่ประสบผลสำเร็จนะครับนี่ครับ มันหัก แตกหักงอ ที่จริงมันจะไม่เป็นแบบนี้นะครับ มันจะโค้งลักษณะฉากเลย นี่ผมเทียบให้ดูมันเป็นท่อที่บางมากครับ ท่อเหลืองตัวนี้ ให้ดูท่อ PVC น้ำ ท่อแป๊บน้ำท่อ PVC จะหนากว่าเยอะนะครับ แล้วผมจะดัดให้ดูนะครับ ดัดท่อ PVC นะครับตัวนี้ เป็นท่อน้ำ PVC ซึ่งจะไม่หักนะครับ ถ้าท่อหนา จะดัดยากหน่อยครับ แต่ว่า มันก็ดัดได้สวยกว่า ท่อเหลืองนะครับ ท่อที่มีความหนากว่ากัน นี่ครับ มันท่อสั้นเลยดัดค่อนข้างยากหน่อย เป็น ดัดฉากให้ดูนะครับ นะครับ จะเห็นสีของท่อนี่ซีด ไปเลยนะครับ ด้วยการยืดหยุ่นของท่อ PVC นี่ครับ จะไม่หักนะครับ จะไม่หัก จะไม่ย่นนะครับ จะเป็นลักษณะโค้งฉากอย่างนี้ครับ ส่วนท่อเหลืองนี่จะแตกหักเลยนะครับเนี่ยครับ มันช่วงแตกด้วย ซึ่งท่อเหลืองตัวนี้มันบางมากครับ ถ้ามีขนาดความหนาขึ้นสักหน่อยนี่ก็จะดีนะครับ จะไม่หัก จะไม่แตกแบบนี้ ดัดง่ายด้วย เป็นสปริงดัดท่อ4หุนนะครับ นี่เป็นท่อ4หุน